สวัสดีค่
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับคุณพ่อ
ะ
ครับผมเมื่อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับคุณพ่อ จิตสัมผัสนะครับ ซึ่ง เพิ่นสัมผัสมาหลายงวดแล้วนี่ถือมาหลายงวดแล้วบ่ครับตั้งแต่สัมผัสมานี่หลายงวดแล้วไป
ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ได้
ให้ว่าถือมาเรื่อยๆอยู่อันต่อไป
ถึงไม่เรื่อย
คือว่างวดบางนึงคือว่าจังคักแน่แท้
ก็ได้อยู่
เนาะ แต่บัดนี้ว่าเพิ่นในส่วนงวดนี้นี่งวดคืองวดวันที่ 1มีนา2565นี่เนาะ
อืม
ฝันไปบัดนี้ได้เลขได้เบอร์ไปบัดนี้
ฝันตัวได้แล้วเด้
แม่นบ่
ได้ป้องเดียวบ่ได้หลาย
เลยป้อนเดียวจ้อย
อืม
บัดนี้สู้งวดสิเป็นไหนสู้งวดก็สิได้ป้องเดียวของที่ตลอดบ่หลายงวดที่ผ่านมา
ก็ป้องเดียวมากที่ตลอดนะเด็ก
แม่นบ่
อืม
ได้ก็คือได้ตัวเดียวโลด
อืม
โอ้แต่ว่าเพิ่นงวดนี้นี่เป็นเลขที่ได้มานี่ส่วนมากสิเป็นเลขจังไดเป็นเลขฝันบ่คือเลขอันเพิ่นมาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกบ่คือจังไดจังซี่นะครับ
ก็ฝันนี่ล่ะ
เป็นเลขฝันนี่เนาะ
อืม
เพิ่นมาบอกเพิ่นก็มาบอกทางฝันนี่ล่ะติ
อืม
โอ้ฝันพ่อฝันอีหยังจังซี่บ่งวดนี้ก็ฝันคือกันมันบ่
แม่น
ฝันว่าจังไดลองเว้าสู่ฟังหน่อยครับพ่อครับ
ฝันเห็นพระสามองค์
ฝันเห็นพระสามองค์
เออคืนแรก เอาลูกประคำมาให้ว่าซั่นบัดนี้คืนรุ่นมาฝันว่า ได้บอกเลขคนว่าซั่น เลขบอกเลขคน เขาเจ้ามาถามว่าซั่น835เด้อว่าซั่น
835 ให้ว่าได้สามตัวเลย
อืม ได้สามตัวได้ป้องเดียวเท่านี้
โอ้ในคืนแรกเขาสิตีบ่บัดนี้คืนแรกเห็น
ก็อันเดียวมาอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
แม่น
อันเดียวกันแนวไหนคืนแรกนี่ฝันว่า
ฝันคันฝันเห็นพระมันจะเป็นแปด
เห็นพระสามรูปเนาะ
อืม
มาเอาพระค่ำมาให้บ่เอาลูกพระค่ำมาให้
อืม อืม ลูกว่าข้ามมา
โอ
บัดนี้ก็เลยเอาน้ำข้าเจ้าว่าซั่นบัดนี้
้ ได้รับไว้อยู่
นับพระสามองค์เด้
พระสามองค์
อืมบัดนี้ กตีเจ้าของหาคือเก่าบัดคือรุ่นมาฝันว่าได้บอกคนบัดนี้ เอามันแม่นแล้วตัวนี้ว่าซั่น835นี่
โอ้เป็นจังซั่น
อืม
ให้ว่าคืนแรกนี่เนาะ
อืม
คืนแรกฝันเห็นพระตีในรูปแบบไหนคืนแรกเอาลองตีผมดูเอา
กตีแปดล้นแล้วพระเป็นแปด
สม พระเป็นแปดพระสามรูปเด้
สามกับสามล้นแล้ว
สามกับสามตรงโตเลยเนาะ
หาคือเก่า
หาผู้ใดบัดนี้หา
หาเจ้าของนี่
โอ้หาก็คือ คุณพ่อนี่เนาะ
บัดนี้ขึ้นร่วมหน้ากับมาว่าได้บอกก้นเลขนะเลขเด้อว่าซั่น835เด้อว่าซั่น
โอ้เพิ่นสิมาย้ำซะบ่
ย่านแม่นนี่ว่า
เพิ่นสิมาย้ำว่าแม่นแล้วเด้เลขตัวนี้สั้นที่เนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่น
ก็มีถือว่ามีโอกาสเปลี่ยนไปได้เนาะ
อืม
แต่ว่าโดยส่วนมากที่หลายๆงวดที่ผ่านมามีงวด ฝันจะแจ้งคือจังหวัดนี้บ่ตีง่ายคือจังหวัดนี้บ่ผมก็ตีจังซั่นล่ะว่าเพิ่นให้ผมตี
ก็แจ้งว่าคือกันจังซี่เบิด
แม่นบ่
อืม
โอ้ก็ถือว่า เอาจังซี่ครับ FC ครับคันผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างจังใดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมา ให้ทุกช่องทุกช่องนะครับว่า ฝันจังซี่นะครับคุณพ่อฝันจังซี่เนี่ย พ่อพี่น้อง มีความคิดเห็นเป็นตัวใดนะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันแนวทางตัวเลขแบ่งปัน ความรู้ในการฝันวันต่อไปว่าเพื่อนฝันผู้ใดก็ฝันทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าผู้ใดที่ฝันแม่นบ่แม่นจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับมีความคิดเห็นแตกต่างจังใดในส่วนของตัวคุณพ่อเองคุณพ่อว่าเพิ่นตีเป็น835เนาะ
ฝันเห็นพระยามใดสิเป็นแปดทุกเทื่อ
เป็น8รถ ในฝันคือนั่นบ่ในฝันได้ซื้ออิหยังถวายเพิ่นบ่
บ่
เนี่ยคือบ่ซื้อถวายเพิ่นในฝันน่ะ
เอา
บ่
บ่ได้ซื้อเด้
โอ้บ่โอ้
ก็มีแต่เพิ่นเอามาให้เนาะ
โอ้เพิ่นเอามาให้เพิ่นซื้อพระค่ำมาให้กับบ่มีการแลกเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นในฝันเนาะ
ไอ้ พ ระองค์นั้นน่ะหัวล้านเถิกเถยนั่งอ้ำตามอยู่ว่าซั่น
พระน่ะ
แม่นทั้งมีองค์ใหญ่กว่าหมู่ เอาลูกประคำให้ ก็เป็นพระสามองค์คือเก่า ขึ้นรุ่นมาแต่ฝันว่าได้บอกคนบัด
ขึ้นรุ่นมาคอยได้มาฝันได้บอกคน นับจากฝันตั้งแต่โดนเมื่อแล้วบ่ตั้งแต่ต้องวดฝันเลยบ่พ่อเฮ้ยจังได
วัง4-5 มื้อนี่ล่ะบ่ทันดนนี่ ให้ยายซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
โอ้
835 ซื้อ
ความหมายให้คุณแม่เนาะคุณแม่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อ ซื้อให้แล้ว
หลังจากซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนี่คุณแม่ฝันอีหยังบ่คือว่าคุณพ่อฝันอีหยังเพิ่มเติมมาบ่
มิด
มีจริงๆ
มิด
โอ้บ่แม่นมิตรธรรมดามีฮอดเพชรก็เปลี่ยนไปได้กันเป็นจังซี่เนาะ ทั้งมิตรทั้งเพชร มานกัน
เพราะมันบ่ มันบ่ฝันได้คัน เงียบๆจังซี่นี่ มันก็ดีแต่ว่าคันมาฝันแบบนึงนี่มันสิไปทางใหม่
ครับ
บ่อยากฝันต่อไปแล้วนะคันเงียบๆซี่นี่คือดีใจเว้ย
โอ้แต่เก่าขันฝันแล้วนี่ขันเงียบนี่คือมั่นใจได้เลย
อืม
ว่ามีโอกาสมาวันต่อไป
อืม งาน
เอาเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าฝันแต่นี่ต่อไปฮอดมือเลขออกอย่าฝันเด้อ
อืม
ห้ามฝันโดยเด็ดขาดกันฝันเลขมันสิเคลื่อนวันต่อคุณพ่อว่ากันในกรณีถามว่าฝันนี่โอ้ไว้ใจได้แล้วเลขงวดนี้มีโอกาสมาแน่นอนวันต่อไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็พยายามครับ อย่าฝันก็สั่งกินกาแฟล้นแล้วล่ะ ตกยามมื้อแลงมาดึกกาแฟไปล้นแล้วล่ะเฮาก็ได้บ่ให้มันนอนหลับ
อืม อืม
มันก็สิบ่ได้ฝัน หาสาระก็เว้าหยอก นัวหัวมวนครับอีพ่อไปนะครับ พ่อพี่น้องท่านใดถ้าชื่นชอบเพราะว่าใน เลขลักษณะ เลขฝันเลขนิมิตเนาะก็ถือว่าขันแม่นพระกับข้าเจ้าเอื้อนนิมิต
อืม
ถ้าโยมเอื้อนฝัน ซึ่งผู้ใดกับฝันเมื่อครับพ่อพี่น้องในส่วนความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ ฝันเป็นเลขเป็นเบอร์เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทาง ไป เป็นแนวทาง ตัวเลขนะครับ ซึ่ง ผู้ใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างอะไรก็ อย่าลืมนะครับความเมนใต้คลิปแบ่งปันความรู้ด้านฝันแบ่งปัน แนวทางกันมานะครับ อาจจะมีโอกาสมีโชคมีชัยนำกัน แต่ว่าสำหรับคุณพ่อเนี่ยเพิ่นก็ได้ มาหลายงวดแล้ววันต่อไป ว่าแต่ฝันปกติเราฝันสุงวดอยู่บ่ครับนี่
ก็บ่คันงวดใดคันนั้นน่ะมันสิบ่ซัดบ่หยังบ่กันเลยคันงวดสิบ่ได้
โอ้คันงวดเพิ่นสิว่าให้เนี่ย
อืม
มาล่ำมาลอยไปซื่อๆ
โอ
โอ้คันงวดเพิ่นสิว่าให้กับฝันมาล่ำจำจ้า
้
อืม
แต่ว่าคันงวดสิได้นี่จำได้แม่นปานยัง
อืม
โอ้
เสด็จตื่นขึ้นมาแม่น แม่นแล้วตัวนี่รถแม่นบ่
อืม ประมาณตี 4ตี 5ตลอดเป็นจั่งซี้ตลอด
โอ้สิฝันในช่วงตี 4ตี 5 คันฝันสิแม่นสิแม่นอยู่ในช่วงนั้นบ่ครับ
อืม อืมงาน
คันสิเป็นเลขเป็นเบอร์
ช่วงนั้นน่ะช่วงตี 4นั่นน่ะ
โอ
ฝันได้แล้วหูเมื่อโลด
้
โอ
เป็นจั่งซั้นคุเทื่อ
้
บ่ ฮะ แต่ว่าบัดนี้ ตัวเลขในส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือ835เนาะ
แม่น
835นี่คันสมมุติว่าสิตัดนี่คุณพ่อมักตัวใดสมมุติว่าเฮาสิตัดเลนสิตัดเลนลักษณะใดเอา
เอ้า
835นี่
835ก็
คันบ่คันสมมุติว่าสิเลนเป็น2ตัวของสินะ
สองตัวก็35นำ
35
อืม
โอ้
35 83จังสิบ่
อืม
รับ 6ประตูรถบ่
แม่น ก
คือจังได็
พิจารณาเอาแล้วมันอยู่ในปล่องเดียวเนาะ
เอาสิคิดว่าเลขฝันงวดนี้สิคิดว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างบัดเอา
บ่มีลาง
ฮะ
เลขได้มาอย่างไหนมันจะเป็นบน
โอ้นี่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 
เป็นบนมาตลอด
นี่ละที่เด็ดครับพ่อพี่น้องครับ คันฝันในลักษณะนี้เนี่ย เป็นบนตลอด
เป็นบนตลอดบ่มีลางจักเทื่อ ได้มาทั่วเทื่อยามได้เป็นแต่บน
เป็นบนรถ
แม่น บ่เคยเป็นลางจักเทื่อแหม
โอ้นี่การเฮ็ดให้มีความเชื่อมั่นขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งแล้ววันต่อไป
อืม เพราะได้เลขมาคู่เทื่อคู่เทื่อน่ะบ่เป็นลางจักเทื่อดิ
บ่
เป็นแต่บนอย่างเดียวเลย
เป็นแต่บน
อืม
บ่เคยออกล่าง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ให้ว่าเน้นบนก็ว่าได้เนาะงวดนี้เนาะ
เน้นบนไว้แม่น
เน้นบนเลยคันเน้นบนก็ซื้อ3ตัวรถแล้วล่ะ
อืม แล้วขนาดนั้นเน้นบนไว้เองว่า
ว่าไอ้ที่ผมเว้าเมื่อกี้นี่คิดว่ามันคันสมมติว่ามันเป็นล่างอย่างสินะแต่ว่าผู้ใดมักล่างก็แล้วแต่สิว่าเนาะ
แต่ว่าได้มาคู่เทื่อมันบ่เป็นลางจักเทื่อ มีแต่ออกบนเบิด
ครับผมออกบนไปเลย
แม่น คันว่าได้สองตัวจังซี่ก็ออกบนโลดแหม
อ๋อครับผม
ได้2ตัวก็คือออกบนโป๊ะรถ
อืม
ห่วย มันแปลกเดี๋ยวนี้งวดหลายงวดที่ผ่านมามีแต่เป็นบนนี่ติ
เป็นบนเบิดบ่เป็นล่างแค่เทื่อ
บ่มีโอกาสเป็นล่างเลยติ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่า <coughs> เป็นความง่ายขึ้นมาสำหรับผู้ที่มักนักลงทุนเนาะ
ครับผม
นักลงทุนนี่ง่ายแล้วล่ะเพราะว่าประหยัดเงินไปละไม่ได้
บ่ให้
ซื้อล่าง
บ่ต้องซื้อราง
หลาย
ครับผม
บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวบ่ต้อง
ซื้อแต่บนอย่างเดียวเนาะ
บ่กะ เฮาก็กันไว้ เล็กๆน้อยๆแต่ตัวเน้นเนี่ยคือบนอย่างเดียวนะ
โอ
เนาะ
้
เพราะว่าเชื่อกัน ย้ายเชื่อมันยำย้ายสิเน้นบน แล้วล่างนี่มันบ่มาจักเทื่อแหม
เนาะ
มันบ่เคยมาจากเทื่อ
ครับผม
อืม
หลายๆงวดที่ถือต่อกันมานี่
ได้หลายมาแต่ผัดได้เลยบ่เคยมาล่างจักเทื่อ
ล่างเฮาก็ ล่างเฮาก็ไว้จักใบสองใบก็พอแล้วเนาะ
โอ้ยมันบ่ยากดอกเพราะว่าเฮาก็ซื้อเป็นเนาะ
ครับผม
มันก็ดีตัวมันมีโอกาสถึงรางวัลที่หนึ่งนี่คันมันออกบน
ออกแต่บน
เนาะครับ แม่นครับผม
ให้มันออกมาโลดบนน่ะ
บ่เคยมาล่างจักเทื่อแหมได้มาจังได๋เป็นบนโดด
คันมันออกล่างแล้วมันบ่มีโอกาสถึงรางวัลที่หนึ่งนี่คันออกบนมีโอกาสถึงรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสล้านแตกอยู่ดิ โอ้เขาท่าแล้วล่ะเว้ยเนาะ ก็คือเอาง่ายๆว่า สรุปซะเนาะ
อืม
สรุปว่าคืนแรกเนี่ย ฝันเห็นพระ
ฝันเห็นพระสามองค์
มาสามรูป
มานั่งอยู่ว่าซั่นเอารูปประคำมาให้ว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้ก็เลย เพิ่น ก็หูเมื่อเลยได้จังซั่นแล้ว พระสามองค์
ได้ลูกพระค่ำหูเมียท่านที่
บัดนี้คือรุ่นมา ฝันว่าได้บอกเลขคนเราเลยคนมาถามยาวๆอยู่ว่าซั่น
อ๋อ
835เด้อว่าซั่นบอกเจ้าบอกผู้อื่นที่เจ้าของที่บอกผู้อื่นน่ะ
ครับผม
บอกแล้วผมเมื่อเลยบัด
บัดนี้ขึ้นแรกนี่หลังจากที่ฝันแล้วนี่เสด็จตื่นขึ้นมานี่ มีเลขอยู่ในใจแล้วว่าก่อนสิเพิ่นมาบอกย้ำงวดสองนี่
มีได้ใจตัวนั้นนี่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย 835นี่เลย
เออ เออพอมักตัวนี้อยู่แล้วนะ
โอ้ บัดงวดขึ้นสองมานี่มาฝันจังที่แห้งเฮ็ดให้มั่นใจครับ
อืม ฝันว่าได้บอกคนเนาะ
โอ้ ไอ้ว่าเจนมั่นใจปานนี้ล่ะที่เนาะเอา
อืม งาน
ก็ลองวิเคราะห์เป็นแนวทางมั้งครับพ่อพี่น้องครับ ข้าเทียมีโชคมีหมานนำกัน มีบ่ได้ฝันหยังอีกแล้วบ่มีเท่านี้เนาะ
บ่ ฝันบารับมาลอยไปซื่อๆ
โอ
ฝัน้ว่าได้ไป จักไปใช้ไปทั่วที่ฝันว่าได้ไปผูกกล้วยไว้จังซี่นะ
ให้ว่าจำความฝันบ่ได้
อืม
เนาะเจนจำบ่ได้เอ้าบัดนี้ก็สิรบกวนคุณพ่อซ้ำนี่ล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ
งาน
ขอบคุณคุณพ่อหลายครับขอบคุณคุณพ่อหลายครับครับ
เอาสาธุสาธุ
ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะชัดเจนมาเนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มแคปหน้าจอไว้เด้อนี่พี่น้องครับ พ่อจิตสัมผัสนะครับให้หางเดียวเลยฟัน835นะครับนะ
เนี่ยเป็นผ้ากันจัดเหรอตัวนี้
นี่นะครับนะ ถ้าคลิปนี้แอดก็จะไว้ซ้ำนี้เด้อบ้านนี้พี่น้องขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไกลเด้อขอให้ล่ำล่ำเรื่อยๆปังๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปใหม่ยังพอกันไหมนะครับเนาะ ครับเข้ามาสวัสดีครับ